ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV ครับวันนี้ผมมาตามหายายแหวนนะครับคนฝันแม่น คนฝันเลขถ้าฝัน งวดไหนจะมักจะไม่มีพลาดนะครับสำหรับงวดนี้ก็จะมาตามหายายแหวนเช่นเคยนะครับ ว่ายายแหวนนี่งวดนี้จะให้ตัวไหนเดี๋ยวเข้าไปหายายแหวนกันเลยนะครับ สวัสดีครับนี่นะครับหายายแหวนสวัสดีครับงวดนี้ฝันยังไงยายแหวน
<laughs>
ฝันยังไง ฝันเราบ่อะ
โอ้ย <laughs>
งวดตัวนี้ฝันยังไงงวดนี้ฝันดีบ่
เฮาบ่
อืม
เฮาก็ฟันสองหา
ฝันได้เลขสองห้า
อืม
ฝันยังไงจึงว่าได้สองห้า
ฟันบ่แม่นพันได้เลขได้พันว่าไปเกี่ยวเขา ไปเกี่ยวเขาอันเขางามงาม
อืม
บัดนี้เราจะเกี่ยวแน่แม่เอ้ยออกโทรศัพท์อีกแล้วเว้ย
ฝันจะได้ก่อนเอาฝันดี
เพิ่นว่าเพิ่นว่า อันนี้เพิ่นได้เก่ายี่สิบห้ากระสอบเพิ่นว่าเขา เท่านั้นเอง
ๆได้เขายิบหากระสอบ
เออ คำนั้น
ก็
ฝันฝันเมื่อคืนวานฝันว่า ใส่สอยสองเส้น
อืม
สองเส้นบัดนั้นว่าแวะบุญบวชเอาก็ปลดทองออกมาว่า
อืม
ปลดนั่นนะเสียงตัวนี้ล่ะ
เสียงสองหาไว้
อืม
แล้วฝันว่าได้ใส่สอยสองเส้น
เออ
นั่นสอย
สองเส้นสอยเฮาก็ปลดออก
สอยสองเส้นก็เป็นหาแล้ว เป็นสองอ่ะตัว
ห้าสองเนาะ
เออ เนี่ยในได้เงินได้ทองไหนนี่แต่ใส่ฝันว่าได้ของนี่เด้
บ่ ใส่เฮาก็ปลดออกได้เฮาอยากเขาดึงออกเฮาอยากดึงในคอเฮาก็ปลดออกไปเอาบุญ
อืม
สิไปเอาบุญบวชนะว่าโอ๊ยกูตกูปลดออกก่อนนะว่าอยากเขาดึงออก
อืม กดเก็บไว้
แต่นั่นล่ะอืมปลด คันได้ใส่เลยมันสิได้เด้อว่าว่า
แต่ได้ใส่เลยนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออร้อยเปอร์เซ็นต์เลยปลดออก
ถ้าได้ใส่ปลดออกนี่คือห้าสิบห้าสิบอยู่
ปลดออกมันสิเป็นจังไดจักแล้วอืมอืมเท่านั้นล่ะ
อืมฝันจังสี่เลย
เอามา อืมเท่านั้นล่ะ
อืม
แต่บ่หนูว่าเลขแม่น้ำหนึ่งเด้เอาฝันโดนแล้ว
บ่ ฝันโดนแล้วแต่มันตรงกับเลขใหญ่เขาตรงกับเลข
แม่น้ำหนึ่งเนาะ
แม่น้ำหนึ่งเขา
อืม สอง
อ๋อ
เท่านั้นล่ะพันสองห้า
ฝันได้จำนี่เลยได้สองหาเลยแขนแขนเลยแต่ซื้อไว้แล้วแหละ
อืมอืมอืม แค่แค่ ซื้อลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วจักใบ
ใบเดียวมันบ่มีเลยมีใบเดียว
มีใบเดียวก็เลยซื้อเอาเลย
เออใบเดียวใบเดียว
อืม งวดนี้เป็นจะได้มั่นใจบ่มั่นใจกว่าซุงวดบ่งวดนี้
ก็บ่มันแล้วมันบ่มีเงินมาติดเอาละมันติดกับกันลอยๆอยู่ซ้ำนี่ล่ะ
ติดเขาไว้แล้ว
โอ้ยอาทิตย์ หลายตัว
บ่ เดี๋ยวเงินผู้สูงอายุออกเดือนนี้แหละ สิไป ใส่มันมึงสิไป เนาะ
แต่ยังหกร้อยหกร้อยไม่พอเขา
<laughs> เงินผู้สูงอายุเดือนนี้บ่บ่พอซื้อบ่พอซื้อเลขบ่
บ่แล้วมันพอ
เอาเกิดว่ามันถือแค่จะได้เกิดมันถือมาได้
เออกระตือกระตือมันก็คือว่า ตือเล็กดังเขายังบาทละสามสิบอีก
บาทละโอ้ยเข้าใจหน่อยงวดนี้เข้าใจบาทเล็กดังเข้าใจหน่อยเขาอั้นเจ้ามืออั้น
อืม อืม อืมอืม ก็อ่าน
มีหยังสิฝากถึงเจ้ามือแน่
อืม
บอกเขาไปเลย อย่าอั้นหลาย ฮะ บอก บอกเขาที่ไหนอย่าอั้นหลาย เออ
<laughs> ก็จะไปออกโทรศัพท์อีกแล้วล่ะเว้ย
เอาบ่ออกดอก <laughs>
ก็อย่าออกแล้วเถอะ
เจ้ามือน่ะอย่าอันหลายให้
อืม
ให้เขาถือปล่อยให้เขาถือแน่
เนาะ ปล่อยก็ถืออีหยัง
เออ
ถือว่าหันก็เห็นบ่ถือร้อยหนึ่งก็ได้สามพันห้าเส้นนี้แค่บาทละสามสิบเองเว้ย
เนาะ อืมเอ้าจังสิเล่นลอตเตอรี่ดีกว่าเนาะ
เนี่ย ลอตเตอรี่ดีกว่า
ซื้อลอตเตอรี่ซื้อเลขรัฐบาล
อืมมันจะ
เพื่อสนับสนุนเราเออ
ได้เนาะ อืม
สนับสนุนท่านประยุทธ์เนี่ย
เนาะ
เลขรัฐบาลเออ
ซื้อ
เนาะ
ลอตเตอรี่แล้วว่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ดีกว่า เอาให้เขาตัวไหนก็
อืม
ให้เขาตัวไหน สอง สองห้านี่บ่โอ้มั่นใจตัวนี้เลย
ต้องหา
เลขความฝัน
อืมก็ฝัน
ความฝันนะครับความฝันของ
อืม
เขาเรียกว่ายายแหวน คนฝันแม่น
<laughs>
ยายแหวนนี่คนฝันแม่นนี่เลยได้
โอ้ ยเอาอีกแล้วกัน
บอกเลข
ต้องไปออกบอกเอากัน
บอกความฝัน
อืม
เลขความฝันได้สองหา
เออ
แล้วก็ไปเอาไปเสี่ยงเบิ่งแล้วฝันว่าได้ทองอีก
เออ
โอ้ยก็มั่นใจเลยแล้วประเทศนี้มั่นใจอย่างบักใหญ่เลย
ท่อง ท่องกับไปไปบุญบวชไปปลดออกแล้วท่อง
ว่า
อาอยากเขาดึงอันในคอเฮาว่า
โอ้ไปงานบวชเขาก็เลยฝันว่าไปงานบวชเขาก็เลยปลดทองออกจากคอเลย
เออ เออ ปลดทองจากคอเลย
โอ้ยห่วยปลดออกมันสิได้เงินบ่นี่
บ่แล้วเฮาว่าบ่เป็นแล้วบ่เป็นแล้วก็ปลดออก
ฮะ บ่ได้
อยากอาอยากจะดึงเออจะใส่เลยก็ได้เงิน
ถ้าใส่ไปเรื่อยๆนี่สิได้เงิน โอ้ ปกตินะครับเราก็คนเราฝันแม่นอยู่แล้ว ฝันแม่น อย่าให้ฝันฝันยามใดถึงยามนั้น เออ
<laughs>
อย่าให้ฝัน
มันก็ฝันไปสั่นละเนาะ
เนอะ
เอาบ่ฮู้ว่าเลขแม่น้ำหนึ่งเข้ามาแล้วฝันก่อนนั้น
ฝันก่อนอีก
อืม
ฝันต่องวดเลยที่สนะนี่ เนาะ
ก็บ่ต่อแล้ว
อ๋อ บ่ได้ฝันต่องวดบ่
บ่
บ่ งวดนี้มีหยังสิฝากเขาแน่ว่า ถ้าอยากถือเลขสิให้เขาซื้อเท่าใด
อืม
คนฝันแม่นคนฝันแม่น
จักแล้ว เฮาก็บ่ฮู้คือกันล่ะเว้ยเนาะ
นะ
เฮาก็ฝันได้เท่านั้นเองเฮาก็บ่ฮู้
ฝันได้ซ้ำนั่นฝันได้ตัวเดียวคอนๆเซ็ตแท้ละงวดนี้
อืม <laughs>
ตามหาซื้อลอตเตอรี่ให้เกลี้ยงแผงเมือง
อืมบ่มีมีใบเดียวเอง
ตามเกลี้ยงเบิดแล้ว
อืม
มีใบเดียว
ใบเดียว
ซื้อได้ใบเดียว
อืม
สองห้า อ่ะ ว่ากันเดี๋ยว จะพาไปหาเบิ่งอีกปัญหามันมีโค้งสุดท้ายแล้วช่วงนี้
อืม
ยายแหวนคนฝันแม่น
โอ้ย
อืม
ไปออกโทรศัพท์อีกแล้วล่ะ
ออกเนาะแค่นี้แหละนะครับผู้ชมนะครับก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเด้อ
อืมอืม อืม
ใครอยากได้เลขมันๆยายแหวนคนฝันแม่นแล้วให้เลยแหละตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวอ่ะตัวเดียวอีหยังเกาะ
สองหา
คือบอกควายแต่สองหามันบ่เป็นแต่มั่นใจเลย
มันก็จะมั่นใจแล้วนั่นเลย
ตะโกนดังๆเบิ่งเอา
นั่นเด็กดังเขาเว้ยเนาะ
ตะโกนดังๆเบิ่งสองหานี่
โอ้ยแต่จะบ้าออกโทรศัพท์มาบ้าออก
<laughs>